ครับสวัสดีครับกับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบสี่ครับผมกับตอนเช้าครับ ครับนี่ก็เป็นจักรยานครับพี่น้องครับก็ได้ทำการถอดล้อครับ อ่าผมก็ถอดล้อของอาจจะเกะกะนะครับพี่น้องเนื่องจากอ่ากำลังจะ อ่าเตรียมของครับเก็บของเก็บหยังก็บ่ทันได้เป็นระเบียบครับ นี่ก็ถอดล้อออกครับพี่น้องครับ ล้อหลัง ล้อหลังล้อหน้าก็จะใส่อีกกล่องหนึงครับ อ่าส่วนกล้องนี้ก็จะเป็น อ่าที่ เป็นตัวจักรยานครับแล้วก็พับครับ พับแล้วก็มีแฮนด์มีหยังติดมาพร้อมเลยครับผมก็ทั้งเบิดเลยครับ การนี้ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมีสลักแบบนี้ครับแล้วก็พับเลย พับแล้วก็เอาลงกล่องครับก็จะทำการ แมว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  แมวแมวแมวอ้าวแมว แมวหน่อยครับแมวหน่อยโอ้ยแมวหน่อยโอ้เนาะ แมวน้อยแมวน้อยเอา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 หยอก โอเคบ่ปลาเกียว <coughs> โอเคบ่เนี่ย
โอเค
มาทานบ่ สิบดสิบดลืมใส่แบตคือตัวเลยอันนี้ยังเนี่ยเขียนที่อยู่บ่
โอ้ยเขียนที่อยู่เขียนตัว
ถ่ายคลิปเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> ปลาเกียวครับผม ปลาเกียวกับกลับพร้อมกันจับไปได้ไหม อ่ามีส่วนร่วมตัว
โอ้ย
เอาอย่างทีได้บ่
บ่คิวน้ำมันดินี่ละนี่ มือบ่อยากคือบ่เอาดีๆนะ
เดี๋ยว
โอ้ยคิวน้ำมันน่ะบ่เนี่ย
ใส่น้ำมันหนา
โอ้ยแต่ยังไม่ได้ใส่เขาอยู่
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้พอด
พัน
ไปไปไปใส่เข่ารถ ใส่เข่าดิ
อืม
อ่ะพันเห็นไหมจากบ่ต้องจับ อืมมา ให้ปลาเกียวซอยครับ ปลาเกียวกับกลับบ้านครับผม บ่น่าเชื่อครับได้กลับพร้อมกัน โอเคครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับเอา ใจเอาละมาทานขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้องเบาะครับ
เครื่องสอบเครื่องชาร์จเด้
อ่า
เอามาใส่จอ
ใส่ท่านพ่อ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอะไรอะไรซ่อม
พันเอาพันรถเอาพันไปน้ำรถปาดพันเอาไปน้ำ
เพื่อมีการซ่อมครับก็เดี๋ยวจะได้ถอดเอา
อีกตัวนึงเด้เจ้าไปทีไม่ใช้ตัวที่ตัดออกไปมันน่ะ
ซุ่มห้อยต่อ อยู่ทางใน อยู่ทางในตัวรถ
เบ็ดเบ็ดเลยเครื่องสอบเครื่องชาร์จ
แบตเอาเขาเรียบร้อยแล้ว อะไรนี่ก็เป็นอะไรที่ หลายขั้นที่เสียครับผม ขั้นในห้างก็ถอดไว้ครับ อันนี้ก็เอาไปเอาไว้ ซ่อมครับเวลาเสีย โอเค จะมีสายชาร์จอีกครับ โอ้ เมื่อบ้านนี่ก็ใส่เขาไก่จนฮอดหัวมือเมื่อบ้านน้องนาเนาะ <laughs> มาทานครับปากเกียวกันครับ ใส่เขาครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ จักรยานเพิ่นก็ของปากเกียวก็เดี๋ยวเจ้าออกมา เพิ่นเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ครับ ก็คิดฮอดบรรยากาศเนาะครับเนาะ ตอนเช้าหมู่ก็ไปเฮ็ดงานเบิดแล้วครับ รถก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะไปถ่ายคลิปไว้จักหน่อยครับแล้วก็ หนุ่มอุบลเพิ่นยืมรถเพิ่นครับมื้อนี้เนื่องจาก ผมบ่มีรถครับ หาแนวกินแนวอยากก็นี่ครับเก็บมาก็ดูจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากก็พากินเลยครับ นี่ครับมาจากบาวหน่อยครับผมนี่ เต็มเลยครับ
โน้ตนะครับ
ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะหกเนี่ยครับเนื่องจากมีแต่กล่องครับผม กำลังจะแพ็คของแพ็คยังนี่แหละครับ แต่ก็จะได้กับบ่ฮอดยี่สิบโลดอกเนี่ย ประมาณสิบโลฮะ บ่ฮอดดอก เขากำหนดว่ากล่องหนึ่งส่งได้บ่เกินยี่สิบกิโลครับที่ที่ไปรษณีย์ครับผม ก็ตัวนี้ก็ อ่าจำพวกเสื้อผ้าหยังก็น่าจะ เอาไปได้อยู่ครับ ผมก็จะเอาพวกเสื้อกันหนาวครับใส่เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้มันแน่นๆนะผมจะเอาเสื้อกันหนาวใส่ใส่ถุงมาก่อนครับ โอ้แย่อยู่ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่ครับแล้วก็พันฟิล์มอย่างดีครับพี่น้องครับนี่ครับ พันฟิล์มคือปากเกียวเฮ็ด ลืมกดท้ายครับพี่น้องโอ้แย่อยู่
ดีดี
อ่ะเอาเลยครับ อ่ะจับไว้ อ่ามีที่อยู่ภาษาไทยแม่นบ่ โอ้ภาษาอังกฤษพร้อมเลยครับพ่อน่ะ โอ้มาตรฐานครับ
ย้ำมันจะเขาของเขาต่างหากเนาะของเขาต่างหาก
เอาพริกดูพริก เอาตัวพริกเอาเลยได้บ่นี่
นี่เลย
เอาแล้วนะ ถึงว่าอ่า
พันปลายเลยเนาะ
ท่านไป
พันเลย
อ่ะพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยเออ เอาละเขากินดึงให้พี่อีก อ่าโตบโตบ โตบดีๆครับ ไปเว้าอยู่บ้านอย่าอย่าไปเว้าโตบโตบได้ล่ะ ภาษาฮิบรู <laughs> อย่าลืมเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ้านที่เป็นลืมเข้าเว้าฮิบรูก็ได้นะครับ เขาฟังบ่รู้เรื่องเลย <laughs> เอาแล้วป่ะ
จานรถ
อ้าวโอเคครับ ทางในอ่ะมันบ่เต็มครับผมก็เลยเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ครับพี่น้องนี่แต่ว่าบ่ได้กดไทยครับลืมครับผม เริ่มเฒ่าแล้วครับ <laughs> ลืม <laughs> ลืมข้าว แย่อยู่ ถ้าอีกไปยังคนอ่านบ่งามเนี่ย ถ้าอีกรอบนึงนะ
บ่บ่เก็บเก่าน้ำมันรถ
เทียบเก่าอ่ะจัดไป ครับที่อยู่กะ จะเขียนเบอร์โทรยังไว้เรียบร้อยครับผม เขียนเบอร์โทรเขียนยังอันนี้เป็น สำหรับเมื่อถึงไทยแล้วเขาจะได้อ่านแบบถูกต้องนะครับอ่านแบบง่ายๆ ครับเดี๋ยวเบิ่งฟังนี่ครับฟังนี่ก็คือกันครับติดไว้สองข้าง แต่ว่าใบแท้ๆในการส่งเพิ่นก็จะเป็น อ่าลักษณะนี้ครับพี่น้องครับ นะครับจะมีนี่ครับ from จากใดนะครับ to ถึงที่ไหนก็เขียนลงไปครับเป็นภาษาอังกฤษแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็ติ๊กไปตามเดี๋ยวไปฮอดไปซะนี่ครับ ถึงเวลาก็จะเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นลักษณะใดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับผม อันดับแรกผมก็จะเขียนที่อยู่ครับบัดนี้เขียนที่อยู่ติดใส่กล่องก่อนครับ ไทยแลนด์นะครับ ไปไทยแลนด์แล้วครับ จักรยานสองคันปากเกียว เหลือกล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่เดี๋ยวเอาออกมา แต่ละกล่องกับบ่เกินยี่สิบโลครับ ค่าส่งนี่ก็ แต่ละกล่องกับประมาณสองร้อยกว่าเช็คเกี่ยวครับกับคูณเก่าครับพี่น้องครับประมาณสองพันประมาณสองพันบาทครับแต่ละกล่อง อยู่ที่น้ำหนักแหละครับผมว่า ถ้าน้ำหนักหลายก็ ก็จะแพงขึ้น ตามน้ำหนักครับแต่ว่าบ่เกินหกร้อยครับสำหรับจักรยานคันหนึ่ง นะครับปากเกี่ยวครับ แพ็คแบบละเอียดครับผม โอเคครับโอ้แตงโมกับหลายครับผม
เว้ยจะบอกว่าแตงโมยัดไปน้ำเนาะ
แนวกินแนวอยาก ฮะ เอาไปยังครับแตงโมครับโอ้แย่อยู่
เอาไปกินน้ำกัดตัวดิ
สามเดือนโอ้เอาไปกินกักตัวโอ้
กระเป๋า
มันเสียน้ำหนักครับหัวหน้า
ไม่หรอก
กระเป๋าเพิ่นก็กำหนดให้บ่เกินยี่สิบสามโลครับอยู่ใต้เครื่อง อ่าพายไปก็ได้เจ็ดโลครับขึ้นเครื่องไปนำอ่าคนกลับนะครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศการส่งจักรยานครับผม
แม่นก็บ่ อยู่ดีติดนี่เจ้า กล้องไฟกล้องใหญ่ปะบ่เนียนคือเจ้าวะ
อ่ะ
กล้องอันนี้นะกล้องตู้โค้งมัน
นี่ครับปลาเจียวก็จะเอากล้องใหญ่มากแล้วครับพูดนะ เอามาจากห้องครับ กล้องบักใหญ่เลย
เฮ็ดเอาเนาะกล้องที่เอาที่
กล้องเฮ็ดเอาเองครับเอาแผ่นกระดาษมาติดเอาก็มาตรฐานคือเขา พูดนะปานตู้ลำโพงนะครับ
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ผมก็จะเขียนทียูครับแล้วก็ติดลงไปครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ โอ้บ่ได้ติดกระดาษเนาะ ติดนี่ก็บ่หลุดออกมาเนาะ
บ่เป็นหยังหรอก
อืม ถ้าติดถ้าติดเข้าไปในกล่องมันจะน่าจะดีกว่าครับผม เดี๋ยวจะสอดเข้าไปทางในเนาะ
เขียนเบอร์โทรฉันไง เบอร์โทรอยู่อยู่บ้านแทนโทรหา เอาเอาหนึ่ง
ติดลงไปเลยครับพี่น้องครับ ที่อยู่เนาะครับเนาะ
เขียนบ่เขียนไทยแลนด์ใช่น้ำเนี่ย
เขียนไทยแลนด์พร้อมเด้
เออเขียนโลดเออ
อ่าโอเคครับไทยแลนด์ to Thailand ครับการ เสร็จแล้วครับกล้องหนึงอ่ะนี่ก็จะเป็นกล้องที่สองครับตัวนี้จะเป็นตัวรถตัวหุ่นก็จะเป็นตัวล้อครับใส่ล้อสองล้อ ก็เดี๋ยวจะพากันเอาไปส่งครับถ้าล้อล้อหัวหน้าเพิ่นมาก่อนครับ ก็ไว้พ่อกันอยู่ที่ไปรษณีย์เลยครับผม ครับก็มาแล้วครับพี่น้องครับก็ ยกไปใส่รถครับพี่น้องครับรถก็มาแล้ว ครับรถก็มาแล้วครับ ครับบาลาใบกับใจดีครับผมบาลาใบ อ่าโอเคครับผมกาเดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ ไปพ่อกันอยู่ไปสนีครับผม
אני לא יודע למה נום לא עושים name same same אתה?
ครับนี่ก็โอ้ของเต็มรถเลยครับพี่น้องครับก็จะเข้าในเมืองครับพี่น้อง ของอ่ะสี่กล่องครับก็มี คนละสองกล่อง นี่ก็เป็นตั๋ว เป็นโปรแกรมการเดินทางครับเป็น อ่าเพิ่นจะบอกว่า วันที่ยี่สิบห้านะครับ ออก กะเครื่องออกยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงไทย สิบสามจุดหนึ่งห้านะครับ ก็เพิ่นให้เอามาให้เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ ทางบนก็ เป็นปลาเกียวครับ ปลาเกียว กล้องเต็มครับพี่น้องกล้องเต็มเลย ด้านหลังนี่แน่นครับผมมีแต่กล่อง กับบาลาใบกับใจดีครับ ก็ ดูแล กันดีครับผม เพื่อนก็ดีอยู่ครับ เฮาบ่มีรถไปส่งเพื่อนก็ยังบริการถ้าเป็นหม่องอื่นก็บ่รู้นะครับ
מי,
เพื่อนอาจจะบ่สนใจไปส่งให้นะครับสำหรับจักรยานไฟฟ้า ก็ขอบคุณทางบาลาใบครับผม
תאילנד?
ครับก็ฮอดแล้วครับผม ฮอดหม่องแล้วครับเดี๋ยวก็จะลงแล้วก็ เอาของลงครับผม ครับก็เอาของออกครับผม ก็เดี๋ยวไป อยู่ไปรษณีย์เลยครับเอาของออกซอยเพื่อนครับของหลาย
פה צריך עוד למלא משהו במה ששולם?
ใช้เวลาอยู่อ่าโดนเติมครับประมาณชั่วโมง เกือบชั่วโมงครับผม ในการ ส่ง กะส่งผมเบิดไปห้าร้อยกว่าบาทครับห้าร้อยกว่าเชคเกล อ่า ปากเกียวเบิดไปประมาณหกร้อยครับประมาณหกร้อยเพราะว่ารถเป็นคันใหญ่กว่าครับ ส่งตามน้ำหนักครับกะสามเดือนฮอดครับพี่น้องครับ กะบาลาใบเพิ่นกะหัวหน้าเพิ่นเฝ้าครับกะคลิปนี้กะขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ